แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะคะทุกคน Happy New Year อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้พี่เฟรมก็ได้มีโอกาสพาทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยพี่เฟรมเนี่ยเดินทางจากประเทศกาตาร์ไปประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นเวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมงด้วยกัน พี่เฟรมจะพาเราทุกคนไปที่ไหนติดตามชมกันได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง City Girl Channel นะคะ วันนี้มาพบกับเฟรมอีกแล้วเนาะ วันนี้เฟรมพาทุกคนมาที่เมือง giethoorn หรือ giethoorn นั่นเอง ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศ ตามเฟรมไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
ใช่แล้วทุกคนพี่เฟรมกำลังจะพาทุกคนไปที่เมือง giethoorn หรือกีทูนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดโอเวอร์ไรเซลและตั้งอยู่ระหว่างเมืองสโวเลอร์กับสตีนวิก โดยที่นี่เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นหมู่บ้านไร้ถนนที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆ แน่นอนว่าทุกคนอาจจะต้องเคยเห็นใน Google หรือว่าเป็นแหล่งปักหมุดที่จะต้องไปครั้งหนึ่งให้ได้ในชีวิตอะเพราะว่าที่เนี่ยมันน่ารักมากๆ เป็นผู้คนที่เนี่ยจะสัญจรกันทางเรือ มีคูคลองเล็กๆลัดเลาะอยู่รอบหมู่บ้าน บ้านทุกหลังเนี่ยก็จะคือมีเรือเป็นพาหนะประจำครัวเรือนเลยก็ว่าได้นะ จนที่นี่เนี่ยถูกขนานนามว่า Dutch Venice หรือเวนิสแห่งเนเธอร์แลนด์ สำหรับใครที่อยากไปเยือนเมือง giethoorn เหมือนพี่เฟรมนะ สามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟจากอัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลสเตชันไปเปลี่ยนสายที่ลูวาเดนและนั่งสุดสายไปยังสตีนวิกและขึ้นรถบัสสาย เจ็ดสิบ หรือ สองเจ็ดศูนย์ เพื่อไป giethoorn โดยรวมระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยเกือบ สอง ชั่วโมงด้วยกัน
และนี่ก็คือหน้าตาของ ตั๋วที่จะขึ้นเรือ รอบเมือง giethoorn ในวันนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน และนี่ก็ระหว่างที่จะรอขึ้นเรือนะคะ ก็สั่ง อเมริกาโน่ร้อน มากินไปพลางๆก่อนนะคะ จะบอกว่าตั้งแต่มาถึงที่เมือง giethoorn เนี่ย หรือว่า giethoorn เนี่ย ยังไม่เห็นชาวดัชเลยนะ คือเจออาจเจอชาวดัชในร้านอาหารทั่วๆไปนั่นแหละ แต่คนที่จะมาเที่ยวเองอ่ะ มีแค่นักท่องเที่ยวจะมีเป็นคนไทย แล้วก็มีเป็นชาวจีน ชาวเวียดนามอะไรเงี้ยนะคะ ที่มาเที่ยวที่เมืองที่นี่ ก็คือเป็นเมืองที่ค่อนข้าง popular สำหรับนักท่องเที่ยวมากเลยแหละ เออ จะว่าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะบอกแผนคร่าวๆให้ว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะขึ้นเรือล่องเรือประมาณหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็คือหน้าตาตั๋ว ที่จะขึ้นเรือในวันนี้นะคะ อ่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงคร่าวๆ แล้วก็คือเฟรมอ่ะซื้อทุกสิ่งอย่างเป็นโปรแกรมทัวร์ทัวร์รวมหมดเลยผ่าน Discover Holland นี่เอง อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ถ้าโชว์หน้าสแกน คิว อาร์ code ตัวเนี้ย ทุกคนก็สามารถจะขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัส แล้วก็ลงเรือไปพร้อมๆกัน รวมทั้งไปกลับเรียบร้อยแล้ว ก็คือประมาณโดยถั่วเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ ยูโร ซึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ รวมเบ็ดเสร็จทุกสิ่งอย่างเลย คือคุณไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องตั๋ว ขากลับจะกลับกี่โมง จะกลับยังไง จะจองตั๋วยังไงอะไรเงี้ย ก็คือโดยรวมแล้วถือค่อนข้าง ค่อนข้างสะดวกเลยแหละ อืม เฟิร์นไปเจอเว็บไซต์นี้พอดี Discover Holland ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ เพราะว่ามันมี เอ่อ แพ็กเกจทัวร์หลายรูปแบบอยู่เหมือนกันว่าคุณอยากจะให้เขาพาไปเที่ยวที่เมืองอะไร โซนไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย เขามีหลายแบบอยู่ อืม ก็วันนี้ก็ เป็นช่วงวันหยุดเฟรมนะคะ หลังจากที่ บินจากกาตาร์มาลงที่เมืองอัมสเตอร์ดัม แล้วพอดีได้วันหยุดเพิ่มอีกสองวันนะคะ ก็เลยแบบลองหา one day trip ดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเมืองนี้ยังไม่เคยแวะมาเลย แล้วเป็นหนึ่งในเมือง checklist ของเฟรมด้วยนะ ที่แบบจะต้องมาให้ได้ แต่ก็ได้มา แล้วคือแบบโอ้ย happy มากเลยอะ แต่อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ ใครที่จะมาช่วงนี้ก็คือแนะนำให้เตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้า หนาๆหลายๆชั้น เพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาวมาก ล่าสุดที่เฟรมเช็คประมาณ หกถึงเจ็ด องศา ตกเย็นนี้อาจจะติดลบได้ อืม ฉะนั้นก็แต่งตัวให้ครบนะคะ ก็คือให้หนาเข้าไว้ จะได้ร่างกายจะได้อบอุ่น แล้วก็อย่าลืมพก ถุงทรายค่ะ แบบนี้ ใส่ไว้ในเสื้อโค้ทจะได้แบบ อุ่นร่างกาย Thank you แล้วก็ได้เป็น Apple Pie ดูความเงียบสงบของหมู่บ้าน giethoorn นะคะทุกคน เงียบมาก และโดยเฉพาะหน้าหนาวดูต้นไม้ดอกไม้คือแบบแห้งเหี่ยวหมดเลย แต่บอกเลยว่า ก็ยังเป็นหมู่หนึ่งในหมู่บ้านที่เฟรมชอบมากที่สุดอยู่ดี เดี๋ยวช่วงมีนาถึงพฤษภาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากพาที่บ้านมาดูบรรยากาศที่นี่ว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิจะเป็นยังไง ดอกไม้ใบหญ้าคงจะเริ่มผลิบานออก ออกมาโชว์สีสันให้ทุกคนได้เห็นกันบ้าง นี่ก็จะเป็นร้านขนมหวานขายไอศครีมด้วยนะคะ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ชอบจังเลยอ่ะ จะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเจอเจ้าถิ่น ที่นี่นะคะ ของเมือง giethoorn อ๋อน่ารักมากเลยอ่ะ โหเล่นตัวเล่นตัว น่ารักมาก ชื่ออะไรครับ และนี่ก็เป็นเรือหาปลาของคนสมัยก่อนนะคะ ก็อุปกรณ์เครื่องมือการหาปลาก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะ เออ มีกระชอนมีเครื่องจับปลา ที่นี้ก็ยังคงความรักษาอะไรสิ่งต่างๆไว้ให้เหมือนเดิม ใครที่จะมาเที่ยวที่เมือง giethoorn นะคะ แนะให้มาเที่ยวที่มิวเซียมนี้ด้วย เพราะว่ารายละเอียดความเป็นมาเขาน่าสนใจมากเลยทีเดียว ทุกคนคะ ตอนนี้เฟงก็เข้ามาอยู่ใน museum ของ เอ่อ ชื่อว่า Giethoorn Museum นั่นเองนะคะ ก็เข้ามาดูถึงประวัติความเป็นมาตั้งแต่ต้นของเมืองนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูเครื่องใช้ของคนสมัยก่อนสิทุกคน เนี่ยรองเท้าทำมาจากไม้ เขาบอกว่ารองเท้าประเภทนี้นะคะ เป็นรองเท้าที่เรียกว่าคล็อก ไว้ใส่ในช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อน มันจะใส่มักใส่รองเท้าประเภทนี้ไปที่โบสถ์กัน อันนี้ก็คืออุปกรณ์เครื่องใช้ของคนในยุคสมัยนั้นนะคะ ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นแนวสไตล์วินเทจหมดเลยทุกคนดูสิ แล้วดูรถเข็นเด็กดิทุกคน เอ็นดูมากเลยอ่ะ น่ารักมาก หาดูไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย ดูจักรยานเขาดิ น่ารักจังเลยอ่ะ เอ็นดูมาก อันนี้ก็เป็นโต๊ะเรียนหนังสือสำหรับเด็กสมัยก่อนนะคะ อันนี้คือชุดเจ้าสาวของชาว giethoorn ในยุคสมัยก่อน สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคน ดูมีเอกลักษณ์เป็นของเขาดีอะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องแต่งกายสำหรับไปงานศพของคนสมัยก่อนนะคะ อ่า ก็ยังดูแอบความเรียบหรูไว้อยู่ ยังดูมีดีไซน์อ่ะ อ่า แล้วก็จะมีหมวกคลุมศีรษะด้วย นี่ก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบกันไป ดีไซน์ก็แตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละช่วงยุคสมัยนะคะ และที่น่าสนใจที่สุดนะทุกคนคือห้องนอนของคนสมัยก่อน เขาใช้เป็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็นตู้อะเห็นปะ พอส่องเข้าไปปุ๊บ ดูนะ เออ เอ็นดู สำหรับเด็ก ดูอบอุ่นดีเหมือนกัน น่ารักอะ เมื่อกี้เดินเข้ามาก็แอบตกใจนะคะ เขายืนจ้อง <laughs> นี่แอบสะดุ้งเฮือกไปหน่อยนึง อ่า แล้วนี่ก็คือโต๊ะทานอาหารของเด็กน้อยในยุคสมัยก่อน อืม น่ารักเหมือนกันนะ เฟอร์นิเจอร์เขาอะ อันนี้คือจุดกำเนิดทำเครื่องกังหันขึ้นมานะคะ กังหันลม ดูความเป็นมาของเขาสิ รายละเอียด detail เขาแบบว่า เยอะมาก ส่วนมากก็จะโชว์ความเป็นมาของคนในยุคสมัยก่อนนะคะ กว่าจะเข้ามาสู่ในยุคปัจจุบันนี้ เขามีความเป็นอยู่กันยังไงกันบ้างนะคะ
สำหรับใครที่มาเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์ก็อย่าลืมมาตามรอยพี่เฟรมได้เลยที่นี่เมือง giethoorn หรือ giethoorn ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย